อ่ะหวัดดีวัยรุ่น ทีนี้จะพามาอยู่บนหัวเก๋งเจ้า DC เก้าสาม นะ โอ้ย ดินค่อนข้างแข็งอ่ะ ปัญหาของดินแข็งคือมันจะกระโดด ข้าวสวยมาก ปากใหญ่ๆ โคตรได้งานเลย จะวิ่งแซงเจ็ดสิบแล้ว <laughs> เจ็ดสิบมันเปิดหน้าแรกไง กินเต็มเต็มปากไปเลย ไม่จะขับมอไซค์ยังเด้อ มอไซค์ไอ ดูอะเดินไปกลับดูดิ โอ้โห เดินไปกลับรอบไปหกเมตร เดี๋ยวหาที่นั่งใหม่ก่อนกางเกงก็ขาดโอ้โห วอน เอฟ ซี ที่น่ารักนะ ซื้อกางเกงให้ใหม่นะ <laughs> ขาตั้งกล้องก็ไม่มี ฝีมือล้วนๆ ตอนน้องขับโดยอาจารย์ดำครับ เราได้คู่หูอ่า แฟน ขับคนละคัน